ชายด้วยเหรอป้า
นี่เอาอีกแล้วนะทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วนะ
ป้าไม่เคยบอกเลย
หนูสร้างเรื่องมาทำไมดูสิถ้าทำแบบนี้เนี่ยนะเสด็จพ่อเธอตายแน่ๆเลยอ๋อแล้วดูสิเนี่ยบอกว่าเป็นคนป่าคนเขาไงคนป่าคนเขาบ้าอะไรดูสิพามาที่ไหนก็ไม่รู้บ้านช่องใหญ่โตมโหฬารหนานโยนเธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่าเธอนั้นเป็นใครแล้วเธอเนี่ยมาจากไหนแล้วดูสิเธอ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องพูด
พี่สาวใจดีนะคะ
กินไม้เข้าไปเลย
อี เหม็นอะ
ไม่มันใช้มานานใช้มาหลายวันแล้ว
อืมน่าจะใช่แหละ นี่
นี่ไม่ชินกับกลิ่นของตัวเองเหรอ
ไม่ชิน
โอ้โห
จะเพิ่งตื่นใช่ไหมมีอะไร
นอนน้อย
อืม
นี่ก็นอนน้อยเหมือนกัน
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย
รู้ไหมทำไมนอนน้อย
ทำไม
ก็นอนคนเดียวไง หายเหนื่อยยัง
ไม่ไม่ต้องมาพูดเลย
เหนื่อยจริงหรือเปล่าเนี่ยอุรสาคนเหนื่อยเขาต้องหยุดหายใจเออวันนี้อุรสาพูดไม่หยุดเลยเนี่ย
อ้าวก็บอกมาสิว่าที่นี่คือที่ไหน
ใจเย็นๆใจเย็นๆอุรสาใจเย็นๆเดี๋ยวพี่บอกว่าที่นี่คือที่ไหนยังไง
อืม
พี่ต้องบอกอุรสาอยู่แล้ว
ก็บอกสิ
แต่ใจเย็นๆก่อนนะ
ทำไม
แล้วก็ยืนรอพี่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ออกมารับ
ยืนรอ
ใช่แล้ว
และยืนรอเนี่ยนานไหมแล้วจะไปไหน
ไม่นานไม่นานไม่นานรอ
บอกมาสิ แน่ใจนะว่าจะไม่นานนะ
อืมไม่นานไม่นาน
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อืม
รออยู่ตรงนี้แหละนะ
ได้
เดี๋ยวพี่ออกมารับนะ
ก็ได้
สักครู่สักครู่
รีบมานะ
จ้า
ป้าสีบอ เชียงทองมีพี่ชายด้วยเหรอจ๊ะทำไมป้ากับเสด็จพ่อไม่เห็นเคยบอกให้ฟังเลย เพคะ เสด็จพ่อไม่เป็นไรนะเพคะ
ไม่เป็นไรลูก
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ยังไง
กระหม่อมชั้นสยม มากราบเท้าเสด็จพ่อขุนเครือรัตน์แล้วพระยาค่ะ
มา พอดีเลย สยองเหรอเนี่ย
สยมลูกพ่อ
โอ้
สยมลูกพ่อจริงๆด้วย
เสด็จพ่อ
ตายแล้ว
สยม
เป็นยังไงบ้างพระยาค่ะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
ทำไมล่ะลูก
เสด็จพ่อมีเมียเด็กเหรอพระยาค่ะ
โอ้ย คนใช่เมียพ่อที่ไหนแล้วลูก
ก็นี่กระหม่อมฉัน
คนนี้เชียงทองน้องสาวของเจ้า
น้องสาว
นี่น้องสาว
น้องสาว
ที่ตอนเด็กๆที่พิการใช่ไหมพระยาค่ะ
นั่นแหละลูก
เชียงทอง
นี่พี่ชายเหรอเพคะ
นี่น้องสาวพี่เหรอเนี่ยโอ้โหเชียงทอง
เออ นี่เป็นพี่ชายของหนูใช่ไหมเออหนูเชียงทองถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ดีแล้วเชียงทอง
เพคะ
พี่ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าพี่จะมีน้องสาว สวยถึงขนาดนี้
แหมเสด็จพี่ก็ชมผมฉันมากเกินไปแล้ว
กำลังโตเป็นสาวอย่าเพิ่งรีบมีผัวนะรู้ไหม ถ้ารู้นะพี่จะตีเลยนะเข้าใจไหม
ในเรื่องยังไม่มีแต่นอกเรื่องไม่ทันแล้ว
เชียงทองพี่ขอโทษนะตอนเด็กตอนนั้นพี่ยังเด็กมากพี่ก็ เลยเอาแต่ใจไปหน่อยเลยคิดที่จะทำร้ายเจ้า
เสด็จพี่เรื่องมันผ่านมาแล้วอย่าไปพูดถึงเลยเพคะ
โอ๊ย
แต่ว่าเท่าที่พี่ดู เชียงทองน้องพี่ก็ไม่ได้พิการแข้งขาแล้วนี่
หม่อมฉันหายแล้วเบคะเสด็จพี่
หายแล้วเหรอ
ใช่แล้วเบคะ
โอ้ก็ดีแล้วน้องพี่แข็งแรงพี่ก็ดีใจด้วยนะ
หม่อมฉันดีใจที่เสด็จพี่กลับมานะเบคะ
อ๋อ ลืมเลยพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ได้อยู่กันพร้อมหน้าแล้ว
มีอะไรเหรอลูก
มัวแต่คุยกับน้องสาวเพลินไปหน่อย
เจ้ามีอะไร
กระหม่อมฉันมีเรื่องจะบอกพะยะค่ะ
เจ้ามีเรื่องจะบอกพ่อมีอะไรเหรอลูก
คือตอนนี้กระหม่อมฉันสยม มีเมียแล้วพะยะค่ะ
ฮะ
ฮะ
มีเมียแล้วใช่แล้วพระสิโพ
มีเมียแล้ว ตายแล้ว
ว่าแต่ว่า เมียเจ้าพามาหรือเปล่า
พามาด้วยพะยะค่ะรออยู่ข้างหน้าพะยะค่ะ
เดี๋ยวพามาขึ้นเฝ้าพ่อเลย
ตอนนี้ยืนตากแดดอยู่น่าจะเกรียมไปแล้วมั้ง
โอ้ย
เดี๋ยวกระหม่อมฉันรีบพาเข้ามาเลย
รีบไปลูกรีบไป
สยม มีเมียร้อนจะตายแล้วเนี่ย ทำไมคิดว่าเล่นเรื่องผีเสื้อทองได้ไงกันนี่
ร้อนป่ะ
นานยมฉันไม่เล่นด้วยนะดูสิไหนบอกว่าแค่แป๊บเดียวไงแป๊บเดียวเลยล่ะนานมากเลยเนี่ยแล้วอยู่ข้างนอกนะร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วดูสิดูพระอาทิตย์ทิ้งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบดวงเลยเนี่ย
ร้อนป่ะ โอ้ยโอ้ ย
อ้าวคนดูกลับไปหมดแล้วเหรอ
นี่อยู่นี่ ให้ใจเย็นๆพูดไม่หยุดเลยแม่คุณกลัวใครแย่งพูดเนี่ย
สวัสดีค่ะ ก็มันร้อนนี่ ไม่เอาเหม็น
อันนี้ออกมารับนี่ไงบ่นอยู่ได้แล้วเข้ามา
จะเป็นฮีสโตรกแล้ว
แหม นิดหน่อยนะพี่ออกมารับแล้วเข้ามาข้างในนี่ข้างในแอร์เย็นเจี๊ยบเลย
ไปเร็วๆสิ
เข้ามาเข้ามา
โอ้ย ดีจังเลย
นั่งพักก่อนนะ
ฉันนั่งตรงนี้นะ
จ้ะ อุรสา
ว่ายังไง
นี่ เสด็จพ่อของเราสยมเอง กลับไหว้เสด็จพ่อของเราก่อนสิ
ฮะ
มาแล้วพี่ค่ะนี่สวยอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ
อย่างนิ้วโป้งเนี่ย
หนานยม เสด็จพ่อนี่ หมายความว่ายังไง เธอช่วยบอกความจริงกับฉันได้ไหม ว่าความจริงแล้วเธอนั้นเป็นใคร และพ่อของเธอนั้นเป็นใคร ฮะ
อุรสา
เสด็จพ่อ
พี่จะบอกให้อุรสาได้รู้นะ
คืออะไร
ว่าความจริงแล้วพี่เนี่ย มีชื่อว่าสยม เป็นลูกชาย ของเสด็จพ่อขุนเครือรัตน์แห่งแผ่นดินเมืองไง
ถูกแล้วล่ะแม่หนู
สวยไหมพี่ค่ะ
คุณคืออะไร
เมียเจ้าสวยมากเลย
ลูกไผ่ลูกไผ่
<laughs>